สวัสดีค่ะ เรามาดูรถ SUV นะคะ ตอนนี้ Ford Everest นะคะ รถ SUV 7 ที่นั่งนะคะ ราคาตอนนี้เราเริ่มต้นตั้งแต่ 498,000 นะคะ จนถึงนะคะโฉมปัจจุบันนะคะ ถึงโฉมประมาณปี 25 เลยนะคะ ตอนนี้ข้อมูลของ Ford นะคะ เราบอกว่าเป็นคลังแล้วก็เยอะที่สุดนะคะของเราเลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่ Big Auto นะคะ ใครหารถขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เครื่อง 2 ล้อหรือ 4 ล้อ เป็นตัว Next Gen ตัวใหม่หรือจะเป็นตัวนะคะ เป็นรุ่นของตัว ไทเทเนียมนะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อนะคะ เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหมดเลยนะคะ ท่านใดที่หารถรุ่นไหนของ Ford อยู่นะคะ Everest 7 ที่นั่ง แนะนำเลย เรามีเป็น โกดังเลยดีกว่า เป็นโกดังเลยนะคะ หารุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ มีทุกรุ่นนะคะ มีทุกรุ่นทุกแบบเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ สอบถามได้เลย เดี๋ยวเรามาดูไล่ดูทีละคัน ตัวนี้นะคะจะเป็น Ford Everest นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Next Gen ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวนี้นะดูได้เลยสีขาวด้วย มีเยอะนะคะ ทั้ง Ford ทั้ง Toyota ทั้ง Mitsu นะคะ ตัวนี้นะคะ Nissan นะคะ Nissan เราก็มีนะคะ Nissan เราก็มีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลย เราเป็นโกดังเลย โกดังของ Ford เลย ไมล์นะคะ ไมล์แค่หลักหมื่นเองนะคะนี่ ตัวไทเทเนียม Next Gen นะคะ ตัวนี้ Next Gen ตัวสีเทาดำเราก็ยังมีนะคะ ใครหารถของ Ford นะคะ Ford Everest นะคะ หรือจะเป็นแบรนด์ Isuzu นะคะ Mu-X เราก็มีนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้เรามารีวิวสดๆ เป็นโกดังเลยนะคะ โกดังของรถเลยนะคะ รถ7ที่นั่งมีเป็นร้อยคันเลยนะคะ เฉพาะรถ SUV นะคะ ทั้ง Ford ทั้ง Mitsu นะคะ มีเยอะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มต้น 499 แค่นั้นเองนะคะ ใครหารถของ Ford อยู่หรือเป็นของ Mitsu เรามีนะคะ Mitsu เราเริ่มต้นเราก็มีนะคะ ตัวนี้สีดำจะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ หรือจะเป็น Mu-X นะคะ เครื่อง 1,900 หรือเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 เราก็มีนะคะ เป็นโกดังเลยนะคะ เรามาดูก่อนเลย 4x4 หรือจะเป็น Toyota Fortuner นะคะ Fortuner เราก็มีนะคะ ดูนะคะ ยาวสุดเลยนะ มีเป็นร้อยๆคันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูได้เลย ใครหารุ่นไหนอยู่นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ไมล์น้อยๆนะคะ เครื่องยนต์ 2.2 ตัวนี้ราคาก็เปิดไว้อยู่ที่ 400,000 นะคะ 499,000 รถปี 17 นะคะ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์ 2.2 นะ ตัวนี้เป็นสายพาน หรือจะเป็น Next Gen อีก Next Gen เรามีเยอะนะคะ เราจะได้รถมาจากรถของ Ford Thailand นะคะ เราได้เยอะมาจริงๆ จำนวนค่อนข้างจะเยอะด้วยนะคะ รถไม่น้อย รถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ ดูได้เลย มีเยอะมากเลยนะคะ หรือจะเป็นโตต้านะคะ โตต้า Fortuner เราก็มีนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคายังไม่ถึง 700,000 เลยนะคะ ตัวนี้รถปี 16 ได้ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูได้เลย Fortuner ใครหารถนะคะ ใครหารถที่เป็น SUV นะคะ ที่ สภาพดีๆ สวยๆ แล้วรถ warranty เข้าศูนย์นะคะ warranty นะคะ ของ Ford ตอนนี้ warranty เราก็ยังเหลืออยู่นะคะ ตัว warranty ก็ 5 ปี150,000 กิโลนะคะ ดูได้เลย แล้วก็ Fortuner นะคะ มีทั้งขับ 2 แล้วก็ขับ 4 เลยนะคะ ตัว Legender นะ Legender เราก็มีนะคะ GR เราก็มีด้วยนะคะ เราดูได้เลย มีเยอะนะคะ เรามีเยอะมากเลยนะคะ ท่านใดที่หารถสไตล์รถ SUV นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หรือจะเป็นตัวแบรนด์นะคะ แบรนด์ Isuzu Mu-X นะคะ ตัวนี้ ยาวถึงสุดนู่นเลยนะคะรถเราเยอะนะคะ รถเราเยอะ อยากหารถของ7ที่นั่งนะคะ เรามีเป็นโกดังเลย เดินสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ยาวเลย นี่ Next Gen นะ Next Gen สอบถามได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว TRD Fortuner นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ หารุ่นไหนกันอยู่ ยาวเลยนะคะ ยาวถึงสุดเลยนะ มีเป็นร้อยคันเลยนะคะ ถ้ายังไงก็สอบถามได้เลย หรือจะเป็นแบรนด์ Nissan นะคะ แบรนด์ Nissan เราก็มีรถ7ที่นั่งนะคะ ใครหารถของ Nissan เราก็มีนะคะ ดูได้เลย รถยุโรปเราก็มีแต่ว่าเอาตรงรถ SUV ก่อนดีกว่า นะคะ รถ SUV ยาวถึงสุดนู่นเลยนะคะ ใครหารถนะคะ รถ SUV นะคะ Ford Toyota Isuzu นะคะ Mitsu นะคะ มีหมด ยังไงก็เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ สอบถามเป็นรายคันได้นะคะ สีแดงสดใสมีนะคะ แล้วก็สีเทาดำนะคะ ของ Nissan เราก็มีนะคะ Nissan เราก็มีนะ ยังไงเดี๋ยวแปะเบอร์ไว้นะคะ 0880164554 นะคะ นกนะคะ